สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องกายเบบี้เกน
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ที่
โซซันเดย์ค่ะ
โซซันเดย์นะคะของโรงแรมโซโซฟิเทลหัวหินนะคะน้องเกรซสวัสดีค่
โซฟีเทลหัวหิน
สวัสดีค่ะ
ะ อ่าร้านนี้นะคะเขาก็จะเป็นร้านขายขนมขนมนะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีไอศครีมเนาะไอศครีมนะมีอมยิ้มด้วยเหรอคะ lollipop แล้วก็มีพวกเออเป็นไอติมแท่งนะผลไม้นะนี่นี่มีเค้กมีเค้กนะคะมีน้ำปรุงน้ำปั่นนี่
นี่ป๊าป๊า นี่หนูสั่งเป็นเยลลี่แตงโมมานะคะ แล้วก็มีแบบผลไม้เต็มเลย
<laughs> อร่อยไหม ฮะ
อืม
อะไรแล้วกลายเป็นอะไรหน้าตาเป็นอย่างงี้ฮะโอเคอุ้ยนี่นี่เขามีเขาใส่ใจเด็กนะคะเขาให้แบบเด็กเนี่ยมีมีบันไดขึ้นไปสั่งด้วยเออนี่เบบี้เกนก็รีบสั่ง <laughs> อ่าเดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะพาไปห้องของเล่นนะนี่หรือว่า
เอารสน้ำตาลสด
Kids Tent นะคะของห้องอันนี้ นี่นี่ Kids Tent เนี่ยคืออันนี้นะคะนี่ แต่ว่าก่อนอื่นขอกินขนมก่อนเนาะ
เติมน้ำตาลก่อนมาน้ำตาลตกมากเลยเลี้ยงลูกเนี่ย
น้ำตาลตกทำไมอ่ะ
เวียนหัว
ฮะ
ขนมเขาก็แบบมีเยอะ
นี่
อื
นะ
อ่
ม
ขอชิมก่อน
ามีเยอะนะคะแล้วก็มีนี่ด้วยนี่นี่นี่มีพายโอ้เบบี้เบบี้กิน อร่อยไหมลูก
อร่อยชื่นใจ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวกินเสร็จจะไปเล่นห้องของเล่นแล้วนะ นี่นะคะเรามาอยู่หน้าห้องของเล่น Kids Tent แล้วนะคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวจะเข้าไปแล้วค่ะนี่
เบบี้เกนทนไม่ไหวแล้วนะ
โอ้เหรออู้เข้ามาเจอใครเลยคะเนี่ย
เจอพี่ลิงจ๋อจ๋อ
เจอพี่ลิงจอจอฮะจอจอ แล้วก็มียีราฟด้วยปล่อยเดินเลยปล่อยเดินเลยทำไมล่ะ เออ โอ้ยีราฟเหรอไหนยีราฟอยู่ไหนตัวไหน โอ้ยีราฟตัวนี้เหรอ โอ้
โอเคดีดี here we go เฮ้ย
ยีราฟเลยเหรอเบบี้เหรอ
นี่
เบบี้ไปไหนต่อเบบี้โอ้นี่ลิงหรือหมี
ลิงจ๋อจ๋อ ลิง
ลิงเหรออืม
เนี่ย ถ้าหมีต้องอยู่ตรงนี้
ต้องหูต้องอยู่ตรงนี้เหรอ
ได้ค่ะ
อ่ามาแล้วโอ้โหนี่เข้าห้องของเล่นมาเลยนะคะ โอ้โหนี่ตรงนี้ของเล่นเต็มเลยอันนี้น่าจะเป็นงาน handicraft มากกว่านะ
ใช่ค่ะตรงนี้เขาก็จะมีนอกจากของเล่นนะเขาก็จะมีพวกกิจกรรมเพ้นร่ม
handcraft นะ มี paint umbrella นะคะ
ทำเทียนเจ
นี่ทำเทียนเจล
ลทำอควาเรียมทำเพ้นกระเป๋า
ทำถุงผ้านะคะ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ทำสิงโตค่ะอ่ะไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็ทำของเล่นเด็ก
อ๋อนี่ของเล่นเด็กนี่เอาเอามาให้เล่นเลยได้ไหมครับ โอ
อืม้
แล้วเบบี้ไปไหนแล้วเบบี้เบบี้ลุยไปไกลมากอะ
เจ้าตัวไม่รู้
เบบี้มาที่เต็นท์แล้วเหรอเบบี้ โอ้โหดูพี่เล่นเหรอ โอ้ กาย
มาที่นี่
กายตั้งใจจะมาทำอะไรที่นี่
ตั้งใจมาเล่น Nintendo
เขาบอกว่า
ไม่มีแล้วมั้ง Nintendo
เล่นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เมื่อเช้าบอกอะไรจอยอะไรสักอย่าง
จอยเสีย จอยเสีย
Oh no!
อ๋อ ดูหน้าคนกดฮะ ยังยังยังเช็คอะยังเช็ค ยังคิดว่าจะได้อะ ไม่มีมีไหม ไม่มี อ่ามาดู เจเจฮะเจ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 เล่นห้องของเล่นได้อยู่ไหมฮะ ฮะเจเจทำกิจกรรมแล้วกันเนาะ โอ้เบบี้เคนเหรอ เบบี้เคนทำอะไรอ่ะเบบี้อุ้ย
นี่นี่นี่
ให้เขาเล่นให้เขาเล่นอ่าให้เขาเล่น เขาจะเรียนรู้ของเขาเอง
อืม
ผ่านการกินเรียนรู้ผ่านการกิน อืม นกเงือกเหรอ นกเงือกนะ ไหนพาสำรวจนะน้องน้องเกสพาไปสำรวจตรงนี้มีอะไรบ้าง
ตรงนี้ก็แบบมีอาจารย์อยู่
โอ้ตรงนี้มีเป็น หม้อข้าวหม้อแกงนะเนี่ยนะ แล้วก็มีเป็นไดโนเสาร์อะฮะ
อือหือ
หม้อข้าวหม้อแกงนี่โอ้โห เต็มเลยแมวน้ำอุ๋งอุ๋งอะ แมวน้ำอุ๋งอุ๋งนี่นี่ไหนเอาเสือไป เสือไปแกล้งน้องหน่อยสิ
เขาจะบอกว่าเหมียวเหมียว
นะจริงเหรอดูที่กลัวไหม เอาก็ไปใกล้ๆก่อนเลย
อุ้ย เหมียว
ไม่เห็นกลัวเลยอ่ะ
ทุบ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 
เหมียวเหมียวอุ้ย
ทุบหัวทุบหัวเสือ ทุบได้ไหมทุบได้ไหม โอ้โอ้เอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยน้องทุบดิอ่าทุบได้ไหมโอ้โอ้โอ้
ทุบ
ป๊อกป๊อกนะ
ป๊อกป๊อก
โอ้โหโอ้โห สุด pop up ด้วยค่ะหมอมาค่ะ อุ้ยมี Wheel on the bus ด้วยอ่ะดูที่ Wheel on the bus มีอะไร Wheel on the bus
Wheel on the bus go round and round นี่ Wheel on the bus go round and round round and round
เปิดได้ไหมโอ้
นี่มันเป็นนิทาน
อ๋อเป็นนิทาน
Peppa and her friend
ตุ๊กตาตุ๊กตาเยอะมาก ของเล่นเป็นเสริมพัฒนาการเป็นเด็กเล็กๆเยอะนะคะแล้วก็ตรงนี้มีบอร์ดเลโก้หน่อย บอร์ดเลโก้อันนี้ทำไง
เดี๋ยวนะ
อ๋อนี่จะไปไปรูไหนฮะสุดท้ายแล้วอ่ะ โอ้โอ้
เอาติด
อ๋อเอาติดอยู่ข้างใน อ๋อ
รอให้แห้งก่อนนะลูกเดี๋ยวมันจะ
เราจะมาเล่นเกมระหว่างเกสกับกายใครแพ้โดนดีดมากอกนะฮะดึงหนึ่งซี่ระหว่างข้างบนพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเริ่มก่อน
อ่าเป็นหนึ่งซี่แล้ว เออมานี่เลยอ่ะ
มีหวังไม่รอด
เอาวางต่อไปอ่า
โอเค
เออใช่ป่ะ
โห อืม
ยากไหม
โอ้ตอนนี้เสียวไส้นะตอนนี้เสียวไส้มากอุ้ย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  โดนดีดมากอกแงเลย
ดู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 มันทำ
พังไหมพังไหมพังไหม อ้าวพังไหมเปลี่ยนอันเถอะพังนะอุ้ยอุ้ยเอาออกมาได้จริงด้วยโอ้เอาออกมาได้จริงด้วย อ่ามา มา
ทำกิจกรรมอะไรไหมคะ มาดูสิ
เฮ้ยเฮ้ยล้มล้มอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย
ล้ม
โอ้ย โอ้ยใครเชียร์ใครนะฮะอย่าลืมเม้นด้วยนะฮะยังไงเนี่ย อันนี้สถานการณ์นะฮะค่อนข้างกดดันนะฮะกดดันใครบ้าง
ทั้งคู่แต่หนูไม่เท่าไหร่โอ้โห
อันนี้นะอันนี้เสียวไส้โอ้โห อุ้ยโอ้โห มันจะไหวไหมฮะเนี่ย
ไม่ได้
ได้ไหมฮะ
ต้อง
ต้องไงดี เอาแล้วอุ้ย เก็ต เอาแล้วเอาแล้วขยับนะ
ไม่ได้ไม่ได้
นะ อุ้ยอุ้ย เอาไงเนี่ย ล้มแหง โอ้โห เอาเจ้เอาง่ายๆ
เหมือนถนัดจังก้านมาก
โอ้โห ถึงชั้นไหนแล้วเนี่ย มามาโดนดิดมากอกหนึ่งที
โอ้ยเก่งอีกนะ
เจ็บไหม
โอ้ป๊าป๊าเก่งนะ เก่นอะเวลาแบบเล่นกับหนูเนี้ยเขาจะชอบเข้าไปอยู่ในผ้า
อ๋อในบ้าน
แล้วก็คือแบบมันจะต้องปิด
อ๋อไหนจ้าเอจ้าเอผ่านหน้าต่างได้ไหม
เออ
ป๊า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 ดู
อ่าเอ้ย เออ
ใจเอ ใจเอ ใจเอ
ทำกิจกรรมค่ะตอนนี้เรามี ทำคีเชนหรือทำสายคล้องแมส
มาแล้วเบบี้จะไปไหน
เดี๋ยวพี่จะคล้องให้ก่อนนะคะลูกตรงนี้น้องน้องยัง
เบบี้อยากรู้ว่าคนอื่นเขาทำอะไรกันเหรอ อร่อยไหมคะ
อร่อย
ฮะ ไม่ใช่
สนุก
ไหนโอ้โห ไหนมีความมีเขียนอะไรบ้างเอามาโชว์หน่อยสิ
เขียนว่านี่ค่ะ G L E N มียิ้มอย่างนี้นะ
อ๋อ
เห็นไหม
เกรน
ข้างนี้ก็มีชื่อตัวเองนะ
ไหนล่ะ
นี่นี่ข้างนี้ก็มีชื่อ
อ๋อ
นี่
ไหนลองใส่ให้ดูหน่อยได้ไหม
ใส่ให้ดูใส่แมสให้ดูก่อนใส่ให้ดูแบบใส่ถ่ายรูปแป๊บนึงนะ
โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้หล่อจังเลยอ่ะน้องเกสทำเสร็จยังของของหนูอะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนมาดูหน่อยสิ
เป็นแบบ
อ๋อสีขาวม่วงเหรอ
เขียนว่าเกรซ
อันนี้คอนเซปต์อะไรฮะ
ใช่
เขียนว่าอะไร
คอนเซปต์เขียนว่าเกรซใช่ไหม
อ๋อ นึกว่า บี ที เอส
เออ
ฮะ
บีทีเอสก็ม่วงขาว
นึกว่า จุงกุ๊ก ฮะ
เอากลับไปให้แม่ก่อน
จุงกุ๊กอะไรล่ะจองกุ๊กป๊าป๊า
อ่า จองกุ๊ก
อาร์มี่คะมาถล่มบ้านป๊าป๊าเลย
ฮะ คือที่นี่นะคะเขาจะมีเรือประมงนะ
เรือประมงมาส่งอาหารทะเลสดๆให้กับทางรีสอร์ทเลย
เดี๋ยวเราไปบอกตรงนู้นแล้วกัน อ่ะ มามามาเด็กๆไปเร็วไปเร็ว ยังไดโนเสาร์อยู่เลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาเอาเอา เอา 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 เอาทำไงอ่ะ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป เอาทำไมอย่างนั้นหรอ
ฝากไว้ก่อนนะคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังเป็นพยัญชนะค่ะ
ฮะ
พยัญชนะ
อะไรพยัญชนะ
รอเรือค่ะ
โอ้
<laughs> นี่เรือลำนี้ค่ะนี่ เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแย่งสีนี่กำลังจะเอ่ยถึงเรือลำนี้
ใช่
นี่เป็นเรือประมงนะฮะนี่เขา
นี่เขากำลังจะมาส่งอาหารทะเลที่รีสอร์ท
เขาจะยังไง อ๋อเนี่ยที่เราบอกใช่ไหมที่เขาเขาเขาจะมาส่งอาหารทะเลแล้วก็เดี๋ยวเราไปเลือก
ต้องขึ้นตรงนี้แล้วก็เหมือนแบบเป็น
อ่าเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูอ่ารอเรือเห็นไหมออกมา แล้วเรากำลังลุ้นกันอยู่ว่าจะได้กินไหม อ่าตอนนี้มาจอดแล้วค่ะ
เป็นไฮไลท์เลยนะเพราะว่าแขกแบบเหมือนมารอกันอ่ะ
เขาจะมาจองเหรอ
ใช่แล้วพอเราต้องรีบไปใกล้ๆเราไปใกล้ๆเราจะได้รีบจอง
จองปลาจองปูเหรอ ไปใกล้ๆเหรอ เขามีเยอะไม่หมดหรอกตอนนี้อาหารทะเลสดๆนะคะขึ้นจากเรือมาแล้วอ่า นี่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  ตายยังฮะมามาลองดูหน่อยฮะ ตายหรือยังฮะ
เฮ้ยตายตายแล้วสิแต่ว่าตามันใสมากเลยนะป๊าป๊า
น้องน้ำแข็ง เขาเรียกว่าดื้ออะ ฮะดื้อตาใส
<laughs> ดูตาใส
ดื้อโอ้นี่นี่นี่ ดูสิ กาย ฮะ ไหนกายลองชิมดูนะครับอร่อยไหม เออเดี๋ยวพี่เย็นปลาปลากินปลาปลาไหม
ปลาปลาไม่ดี
ปลาปลา
ชอบเนื้อเลือกตัวผู้แต่ถ้าชอบไข่เลือกตัวเมีย
อ๋อ เลือกตัวเมีย
อ่า
เอาเอาผสมผสมกัน
อ๋อ
เอาซักกี่ชุดดีครับผมปกติเราขายสามตัวชุด
เอาเกส ลองไปจับดูสิ ให้มันจับดู <laughs> จะกินปูไม่ใช่เหรอ
เอาซัก
ไม่ยอม
แกถนัดแต่กินปูนร้อนท้อง
หก ชอบชอบปูไหมครับเอาสัก
ไม่ใช่เลยกินปู
ตัวอ๋อ ตัวเป้งเป้ง
นี่ตัวนี้
ตัวนี้
เนี่ยโอ้โหนี่นี่
ตัวนี้อ่อนแอแล้ว ตัวนี้อ่อนแอโอ้ย
อ่ากระพงขาวเนี่ยเอาไปย่างนะฮะเมี่ยงนะแล้วก็ปลาหมึกย่างด้วยสักตัวหนึ่ง
ใช่ เอาปลาหมึก เขาขายเป็นสองเป็นเขาขายสองตัว
ไหม เอาเหรอ อ่าสองก็สองค่ะสองก็สอง
จ้ะ
โอ้โห
มาตรงนี้โอ้ปูนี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 ้
เฮ้ยเห็นแล้วหิวอ่ะ ฮะ เห็นแล้วหิวมากอ่ะเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปหลังจากนี้นะไปบนโต๊ะดูซิว่ามันจะอร่อยไหม
หิวมาก ใช่ค่ะ มันต้องอร่อยแน่เลยค่ะป๊า
อ่ามาแล้วตัดมาช่วงเย็นนะปูมาปูก็มีปลานะฮะนี่ มีปลาก็มีปลาหมึกค่ะโอ้โห เย็นนะฮะมาทานกันที่ห้องอาหาร White Oven นะฮะ
คือสั่งแล้วก็เลือกได้ว่าจะทานแบบ
เบบี้เกน White Oven นะฮะ
ชิลๆริมทะเลหรือทานห้องนี้อะไร
เป็นยังไง อ่าก็เลือกอ่า
อืมอร่อย
อร่อยอะครับอืม
มา ต่อด้วยหนูค่ะแต่ว่าขอจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน
เกสเป็นไงฮะ อ่า สดไหม
อืม
ฮะอร่อยไหม
สดมากเลยแน่นมาก
สดมากเลยเหรออือหือ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาแซ่บมากเลยอ่ะ
แซ่บมากเลยอ่ะโอ้โห
นี่เบบี้เกนกินปลาค่ะ
เบบี้เกนกินปลานะคะ
อร่อยไหมแซ่บ
แซ่บแซ่บอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปว่ายน้ำวีบิดกัน
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย